ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการวันนี้ที่รอคอยนะคะคำตอบของการตามหาก็ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยพิงคิดว่าคนที่อยากเจอคุณพ่อมากที่สุดก็คงตื่นเต้นที่สุดใช่ไหมคะซึ่ง
ครับ
ก็คือคุณโอ
คือคุณโอ
ตื่นเต้นไหมคะ
มากเลยค่ะ
คุณตุ๊กตาเองคิดว่าทำไมพ่อจึงไม่ตามหาลูกหรือไม่มาหาลูกคิดว่าเป็นเพราะอะไร
เคยได้ข่าวว่าแกเสียชีวิตแล้ว
คิดเหมือนกัน อ๋อ
หลังๆนี้
ก็เลยอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตอนนี้นะเรื่องท่านไม่อยู่นะ
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
ค่ะสรุปว่าสาเหตุที่คุณพ่อหายไปเฉยๆนะคะร่วม30 ปีคืออะไรเราไปพบคำตอบเลยค่ะ
ถึงแม้ลุงแสวงจะไม่ได้พบกับคุณประเสริฐมานานมากแต่เขาก็ให้ข้อมูลกับเราว่าครั้งสุดท้ายคุณประเสริฐไปมีครอบครัวอยู่ที่บ้านกลางอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครอบครัวของภรรยาคุณประเสริฐนามสกุลแจ้งประจักษ์ ไม่นานเราก็พบตำบลบ้านกลางเราตระเวนสอบถามจากชาวบ้านเพื่อหาคนนามสกุลแจ้งประจักษ์ และในที่สุดเราก็พบกับบ้านของคุณสมจิตแจ้งประจักษ์เราจึงสอบถามหาคุณประเสริฐแซ่หว่องคำตอบที่ได้ทำให้พวกเราทั้งตกใจและเสียใจ คุณสมจิตพยายามติดต่อกับคุณพยุงแจ้งประจักษ์ภรรยาของคุณประเสริฐแต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้เขาจึงนัดหมายให้เราเดินทางกลับมาอีกครั้งเพราะในอีก2 วันคุณพยุงได้บอกว่าจะกลับมาที่บ้าน วันนี้ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเดินทางกลับไปที่บ้านของคุณพยุงอีกครั้งและเราก็ได้พบกับคุณพยุงแจ้งประจักษ์ภรรยาของคุณประเสริฐเมื่อรู้ว่าลูกสาวของคุณประเสริฐให้รายการช่วยตามหาพ่อ เธอถึงกับร้องไห้เพราะตลอดเวลาเธอก็อยากออกตามหาลูกๆของคุณประเสริฐเช่นกัน
ลูกทุกคนฉันรักถึงไม่ใช่ลูกที่แท้จริงก็ยังรัก
ก็ทีมงานของเราก็ตามจนพบนะครับแต่ก็แสดงความเสียใจที่ผลออกมาแบบนี้ เห็นคุณตุ๊กตาบอกว่า คำตอบที่กลัวที่สุดก็คือ กลัวจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ก็เสียใจ ว่าไม่เจอเขา ก็แอบหวังว่าจะได้เจอเขา
ยังไงเนี่ยคุณพิงค์น่าจะช่วยอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะฮะคุณพิงค์ครับเชิญครับ
ขอแสดงความเสียใจนะคะสิ่งที่พิงค์ทำได้คือพิงค์ก็จะเอารูปคุณพ่อประเสริฐเนี่ยมาให้ทั้ง3ท่านนะคะแล้วก็คุณพ่อเสียชีวิตจากโรคมะเร็งตับนะคะ
ครับ
พิงค์เล่าคงไม่กระจ่างเท่าไหร่พิงค์มีอีก2ท่านนะคะซึ่งทั้ง3ท่านรู้จัก2ท่านนี้ด้วยเนี่ยจะมาให้ความกระจ่างนะคะขอเชิญคุณพยุงและคุณพรพิมลค่ะ
โอ้ครับ
เชิญค่ะ ให้คุณแม่พยุงเล่าให้ฟังดีกว่า
พอเข้ามันเริ่มล้มเจ็บก่อนว่าอุบัติเหตุ หัวรถงับนะ คราวนี้แม่ก็เลยพาไปเขาก็พาแม่ไปไม่ได้ ก็ยากจะไปติดต่อกับลูกแต่นี่ว่าเราเป็นอะไรก็จะได้รู้ว่าป้าเป็นนู่นเป็นนี้ ก็เริ่มนั้นก็เริ่มพาไปหาหมอก็ถึงได้รู้ว่าเป็นมะเร็งในตับ
อืม
หมอไปตรวจเจอมะเร็งตับเข้า
ก็คือตอนเสียชีวิต จากมะเร็ง
จ้ะ
ซึ่งหลังจากนั้นไม่กี่เดือนใช่ไหมคะ
จ้ะ
ก็เท่ากับว่าหลังจากที่น้องๆไปเที่ยวที่บ้านปุ๊บไม่นานคุณพ่อก็ล้มป่วยแล้วก็เสียชีวิตเลย
จ้ะ
แสดงว่าข่าวที่มีคน พูดไปถึงทางทั้งสามท่านเนี่ยก็อาจมีเข้าความจริงตั้งแต่ตอนนู้นถ้าอย่างนั้นนะฮะ
ก็ ใช
คุณยายเป็นคนบอกว่า
่
คุณยายเป็นคนบอก
แกเสียแล้ว
อ๋อ เพียงแต่เพื่อนๆของพ่อบางคนบอกว่ายังไม่เสียเท่านั้นเองก็
ก็เลยสับสน
เลยสับสนอยู่ช่วงที่อยู่เนี่ยคุณพ่อได้พูดถึงลูกๆ3คนนี้ยังไงบ้างคุณแม่
พูดบอกว่าอยากจะพาไปหาลูก
ก็บ่นถึงนะอยากเจอลูก
อยากจะไปแต่ก็ไปไม่ถูกขึ้นรถก็ไม่ถูกก่อนนะโอ้
อืม
ค่ะก็ดัน
ลงแต่ก็ตั้งงานละเขาเสียมาก็ตั้งคนตั้ง ไปคนละทิศทางเลย
อ๋อ
พอทราบว่าสาเหตุที่คุณพ่อไปหาไม่ได้พอเสียชีวิตแล้วรู้สึกยังไงคะคุณตุ๊กตา
ก็เสียใจทำไม ที่เราคิดกับเขาในแง่ไม่ดี
ก็พูดถึงลูกเสมอลูก
แล้วคุณใหม่นะคะ
ก็เสียใจค่ะ
คุณโอ คุณพ่อเสียชีวิต พอสาเหตุที่ไปหาเราไม่ได้เพราะเสียชีวิตไป
ก็ เสียใจอะค่ะ
แต่ก็เข้าใจเนาะ
ก็เข้าใจก็
ไม่ใช่ว่าพอเขาไม่รัก
เคลียร์แล้วว่าไม่ใช่ว่าเพราะเขาไม่รักอย่างที่ใครเขาพูดมา เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว
เขาก็เลยมาหาเราไม่ได้ พิงคิดว่า ดวงวิญญาณของคุณพ่อประเสริฐเนี่ยคงจะรับรู้นะคะวันนี้เนี่ยลูกๆมาตามหาอยากให้พูดอะไรไปถึงคุณพ่อถ้าคุณพ่อรับรู้ได้ค่ะคุณตุ๊กตา
ก็ ต้องขอโทษที่ เราคิดว่าเขาไม่รักเรา ขอโทษจริงๆก็อยากบอกพ่อว่ารักพ่อ ไม่อยากเจอพ่อแบบนี้ ไม่อยากเจอในสภาพนี้ เสียใจที่ไม่เจอตัวจริงของพ่อ
ค่ะ คุณโอ
เสียใจค่ะเพราะเรายังไม่ได้ทำหน้าที่ ที่ลูกที่สมควรจะทำให้พ่อ
ก็ฝากให้ทุกคนดูแลกันด้วยนะฮะ
เนาะ ฝากดูแลกันนะคะเหลือกันอยู่แค่นี้เนาะ
ในอนาคตหรือว่าจะได้ติดต่อดูแลกันในอนาคตนะฮะ
ค่ะรายการวันนี้ที่รอคอยค่ะขอมอบนาฬิกาวันนี้ที่รอคอยให้กับทุกท่านเลยนะคะก็เวลาแห่งความทุกข์ความเศร้าผ่านพ้นไปแล้วค่ะต่อไปนี้ขอให้มีแต่ความสุขนะคะแล้วก็อยากให้ติดต่อกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เนาะก็เป็นเหมือนญาติกันเนาะใช่ไหมคะรักเหมือนลูกใช่ไหมคะ
เยี่ยมน้องรัก
รัก
แม่รักน้องอยู่เสมอ รักแล้วลูกพี่น้อง น้องเล็กเราเสียไปแล้วลูก รู้จัก รักกันนะลูกทุกคน ไม่ นี่เรามีแค่นี้ลูก ป้าน้องก็เสียไปแล้วลูกรัก
จำได้อยู่ว่า ตอนที่ไปหามี แบบอยอยู่อีกคนนึงเป็นผู้ชาย
เสียไปแล้วลูก ลืมมัน อย่าลืมน้อง แต่ลูก ก็คงพี่มากที่ลูกๆ
ครับ
ค่ะ
แม่เจอกัน
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทีมงานด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับใครที่ต้องการให้เราช่วยตามหาคนรักที่พลัดพรากไปนะครับโทรเข้ามาที่ 0896800843 หรือ www.ktvbroadcasting.com หรือ Twitter @ วันนี้ที่รอคอยนะครับ แม้ว่าวันนี้ภารกิจของเราจะจบลง แต่การตามหาและภารกิจใหม่ๆ กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บางทีเห็นคนแก่ถูกทิ้งอย่างเงี้ย ยังคิดว่าพ่อเราจะเป็นอย่างนี้ไหม
อยากเจอขอให้เจอ ถ้าเขาไม่มาก็ขอให้ได้เห็นรูปเขาสักครั้งก็ยังดี
ขอแสดงความเสียใจนะคะสิ่งที่พิงค์ทำได้คือพิงค์ก็จะเอารูปคุณพ่อประเสริฐเนี่ยมาให้ทั้ง3ท่านนะคะ
ครับ
เราอยากบอกพ่อว่ารักพ่อไม่อยากเจอพ่อแบบนี้ไม่อยากเจอในสภาพนี้
เสียใจค่ะเพราะเรายังไม่ได้ทำหน้าที่ลูกที่สมควรจะทำให้พ่อ
การพลัดพรากจากลูกสาวคือผลของความล้มเหลวในอดีตที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือ
แม่ก็ขอโทษแค่นั้นแหละไม่อยากให้ดูแลหรอกแต่อยากให้รู้ว่าแม่คนนี้ยังอยู่
เราจะช่วยเธอให้มีวันนี้ที่รอคอยได้หรือไม่ วันเสาร์ที่ 2 มิถุนายน 8 โมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างสรรค์โดย KTV